Chan on the beat.
ดูจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงดูจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงดูจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงดูจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงขับมอไซค์ให้ดูแพงสักแต่งรถให้ดูถูกเป็นเด็กช่างก็ดูแมนสักเป็นแว้นมึงดูบูดมึงสมแล้วเดี๋ยวดูถูกทำทรงเลือนให้ดูแบนมึงอยากคอสเพลย์เป็นรูแปงเด็กเสือกเป็นได้แค่รูตูดทำทรงคอสเพลย์เป็นรูแปงมึงดูประหลาดชักบ้าทำทรงเป็นดิสกูมึงบับมันอาจชักกล้าให้มึงพูดความจริงมึงยังไม่กล้ารับปากไอ้เจ๊มึงควรเลิกโชว์ถอยเพิ่มความฉลาดซะบ้างไอ้เฮียเจ๊จนโดนกระทืบมึงก็มารับสุดตีนไอ้เจ๊ชอบทำหน้าฟินตอนโดนประทัดตุดจีนเปรียบมึงเป็นแค่บันไดที่เอามาเผื่อขั้นไว้ใช้แต่ pattern หรือว่า flow เดิมๆถามหน่อยมึงเบื่อบ้างไหมมึงเจอกูสับมึงอาจหน้ายับลงแต่คำศัพท์คำกล่าวว่างั้นลงแต่คำซ้ำแถมพันขยะแถมยังอุบาทอุจจาดบ้างนะเจอกูพังงาดไม่อาจข้ามชั้นความเก่งมึงเท่าความบางกระดาษมันดูน่าเศร้าแถมยังประหลาดรังแคมึงอ่ะคนกว่าบ้างนะไอ้เหี้ย
จากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิง
เดี๋ยวมึงจะเจอกูคิวก่อนที่กูรับรายงานให้คุยเลย motherfuck ก่อนที่จะงัดปลายคางมึงตามตัวกูไม่ทันมึงควรจะวางใจซักกูจะฆ่ามึงให้เสร็จสับและปฏิวัติรายการมึงไม่ต้องมาตามหอนมึงดูดแต่ของจนหลอนยากูให้อดัมเจ็บมาสอนเพราะว่ามึงเลื้อนมันสอนลามกูต่อให้ซี่หนึ่งสองกามกูอยากโดนจัดตามคำขอพอดูกูรู้ละออกมึงอัดเพลงทีละสองบาร์โฟคิงไปท้าต่อยเขาแต่เสือกดันตายก่อนสู้รู้เปล่าว่าเจ๊เป็นเกย์ช่วงนี้มันไปหลอกผู้ทำทรงจะไปหลอกผู้เดี๋ยวเสือกโดนผู้หลอกไงน้ำเสียงมึงโคตรหน่อมแนมไอ้ควายกูนึกว่าควายออกลูกทำน้ำเสียงแบบนั้นไอ้สัตว์แล้วใครจะกล้ามาฟังเป็นควายธรรมดาไม่พอเป็นควายพม่าลามันดูทรงสภาพมึงแย่ยัดแม่มึงคงจะหลอนยาและเปิดบ้านพ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์นั่งรัวแค่ทีละสองบาร์
จากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิง
ไอเจ็บมันเป็นที่ชอบของตุ๊ดมันเลยโดนตุ๊ดโทโทตามที่จนไม่มีเลยแดกเพราะอยู่ในยุคโอชาไอเจ็บมันหายไปไหนมาสงสัยมันคงดูดูชุดเจ็บมีชุดช่างแต่ว่ามันไม่ใส่เพราะจะใส่แต่ชุดโกโกวามึงอยากจะทำเพลงทั้งทีแต่ไม่รู้จักชนิดเพลงถ้าตัวกูจะเล่นนาคอยกูเดินเดี่ยวๆสปิดเลน
ทุกบาร์ที่กูจะใส่กูจับมาเพื่อละเลงฟิปที่เอาแต่ใส่ชุดโกโกวาไอเจ๊มันเบียวสควิตเกมไอเฮียเจ๊แม่งหลอนยาดันไปลักปลาตรงหนองสติไม่ดีไม่พอไอสัตว์ขโมยลักยาดมหมอมึงอยากหัวโล้นแบบสิวะมึงอยากได้สะบงเหรอไอเฮียเจ๊แม่งคงอยากได้ชุดโกโกวาจนหลอนควยไรเฮียเจ๊คิวมึงตอนเที่ยงเป๊ะเลี่ยงเย็ดยิงเปี้ยงเล็กคำกูดังเยี่ยงเพชรเคลี้ยงเช็คเลี่ยงเดหันตูดมาดงเยี่ยงเย็ดมึงภาพควยไรเฮียเจ๊กูป่าแล้วอยู่เงียบๆเด้ดูจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิงจากสภาพกูงงจริงบ้านมึงโดนยิงกูเห็นแล้วอยากจะลั่นไอเบียวเด็กช่างโฟคิง เย่เย่เย่ พอกูมาทำ track มี hook หน่อยพวกมึงก็ยังไม่กล้าหันหน้ารับ นอกจากจะด่ากูเรื่องแรปจะฆ่ากูหรือบูลลี่กูนอกจากจะพวกเฮี้ยนี้แล้วมีเฮี้ยอะไรสร้างสรรค์บ้างวะไอ้เฮี้ย จะไม่จบนะไอ้สัตว์ มึงดูสภาพเฮี้ยเจ๊มันดิขี้เก๊กหน้าเอ๋อแล้วแอบดึง มึงฟังกูไว้นะไอ้พวกหมาทุกตัวในรายการถ้ามึงคิดว่าการด่าคือการพัฒนา skill แรปถ้าสมองมึงคิดได้แค่นั้นอันนั้นก็แล้วแต่มึงไอ้เหี้ย
Chan on the beat.
Yeah เหมือนว่ามึงอยากจะเฉิดฉาย แต่โดนกูขัดขา ถ้าตัวมึงเกิดหายคงไม่มีใครเขาอยากหาอ่ะเสียเวลากูหมดให้กูมาตบไอ้ปากหมาขอพาลงโทษมึงอย่างหนักไอ้เด็กสัตว์ไอ้บาปหนาหยิบการ์ดมึงรีบมาเปิดหงาย ก่อนโดนกูจับหามอ่ะไล่มึงออกจากเกมรอบนี้กูเข้ามาสะสาง ไปไกลๆดิสัตว์มึงไม่ได้อยู่ข้างในพิกัด quest ที่กูต้องมากำจัดไอ้ภัยพิบัติและที่มึงเห่าไปทั่วนี่คือมึงหิวแสงหรือหาซีนอยู่ดีๆไม่ชอบไอ้สัตว์สึกแกว่งปากมาหาตีน
Yeah อ่ะและที่มึงหาอ่ะ
ไม่ทันถลาบินกูเหยียบมึงจมกระถางดินสัตว์ปากเหี้ยๆอย่างมึงน่าจะไปเป็นอาหารปิงและที่ไปแขวะเบอร์เซิร์ฟมึงคิดว่าเกมจะเดือดเดี๋ยวกูถามจริงว่าที่มึงทำไม่คิดว่ามันจะเสือกเหรอกูฟังยังไงยังไงมึงก็แค่อยากจะมีบทสันดานถอยไม่เลือกที่ไอ้เหี้ยนี่แม่งมีหมดเพราะความคิดของมึงมันติดลบฮะจะไต่ระดับมาเทียบกูมึงคงต้องตายและเกิดอีกสิบภพตอนกูออกล่ามึงได้แค่เซาจนจิตซบอสรพิษที่ได้แต่เอาผวาเงาจากปีกนก เก่งให้ได้เหมือนปากแล้วค่อยมาคุยมาพูดโวตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูยันลูกโตแล้วไม่ต้องเสือกไปด่าใครเลิกตั้งลูกอนิเมะถ้าเฟซมึงยังเคยเอารูปคิริโตะเป็นรูปโปไอสัตว์เหมือนว่ามึงอยากจะเฉิดฉาย แต่โดนกูขัดขา ถ้าตัวมึงเกิดหายคงไม่มีใครเขาอยากหาอะเสียเวลากูหมดให้กูมาตบไอ้ปากหมาขอพาลงโทษมึงอย่างหนักไอ้เด็กสัตว์ไอ้บาปหนาหยิบการ์ดมึงรีบมาเปิดหงายก่อนโดนกูจับหามอะไล่มึงออกจากเกมรอบนี้กูเข้ามาสะสาง ไปไกลๆดิสัตว์มึงไม่ได้อยู่ข้างในพิกัด quest ที่กูต้องมากำจัดไอ้ภัยพิบัติระดับหมาอ้าวมึงแชร์รูปสาวกูว่ามึงแชร์เพราะอยากเย็ดอะแต่ทำได้แค่ชักว่าเพราะคุยขนาดเล็กไงพลายมึงเหมือนเอาใบมีดโกนมาปาดเพชร มึงควรพบแพทย์และรีบไปเอาประสาทเช็คซะมึงได้แค่เกาะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมะเร็งโอเคมึงควรจะหาที่เกาะเพราะตอนนี้อาจจะกระเด็นกระสุนกูพร้อมจะเข้าไปเจาะและหมัดที่ฝากมาประเคนกระแทกมึงจนฝุ่นตลบกระทบที่ปากมึงเต็มๆมึงรีบไปสวดไปภาวนาไม่ต้องไปตรวจไปเดาชะตาพลายโง่ๆที่คิดจะขายเดี๋ยวแม่งก็หายไปตามเวลาแต่หน้าที่แตกกับมึงที่หงายเลี้ยวแรงที่หายกำลังจะลาเพราะเสือกโชคร้ายมาเจอกับกูเลยไม่ได้ฉายเป็นธรรมดาและโฟกัสมันแสงที่ส่องเข้าไปกระทบที่อันธการกูว่าสันดานของมึงที่สึกไม่ต่างจากกุยที่อันธพาลทุกสิ่งที่มึงกำลังจะสื่อไม่มีอะไรที่นันทนามึงควรยอมรับกับความพ่ายแพ้ของตัวมึงเองที่กำลังจะมาว่ามึงอยากจะเฉิดฉายแต่โดนกูขัดขาถ้าตัวมึงเกิดหายคงไม่มีใครเขาอยากหาอ่ะเสียเวลากูหมดให้กูมาตบไอ้ปากหมาขอพาลงโทษมึงอย่างหนักไอ้เด็กสัตว์ไอ้บาปหนาหยิบการ์ดมึงรีบมาเปิดหงายก่อนโดนกูจับหามอ่ะไล่มึงออกจากเกมรอบนี้กูเข้ามาสะสางไปไกลๆดิสัตว์มึงไม่ได้อยู่ข้างในพิกัดเควที่กูต้องมากำจัดไอ้ภัยพิบัติระดับหมาอ่ะ